สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับป้าแดงในช่องโคราชบ้านป้าแดง channel เนาะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันแล้งจ้ะไม่มีอะไรให้หาเลย ในป่าฝนเพิ่งตกจ้ะมันก็ตกอยู่ดอกแต่ว่ามันตกแบบตกวันนึงแล้วมันก็หยุดไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บางทีก็เป็นเดือนก็มีจ้ะ คราวนี้มันก็ไม่มีอะไรให้หาเลยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรมาให้พี่น้องดูดีเนาะ จ้ะก็อยากทำกันแหละจ้ะแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้หามันแล้งจ้ะ วันนี้ฝนตกเมื่อวานเนี่ยเนาะป่าก็เลยจะพามาสำรวจป่าจ้ะคอยดูว่า ฝนตกใหม่ๆอย่างงี้มันจะมีอะไรให้เองหาไหมจะมีเห็ดมีหนอโจดมีอะไรให้หาไหมไปจ้ะเข้าป่า ลองเนาะลองเข้าป่าดู คอยดูจะได้อะไรไหม ไปจ้ะไปสำรวจป่าละกันจ้ะ ขยึกขยือเข้ามาว่าแต่เห็ดคนว่าแต่เห็ดปวก <laughs> งอกแหลงแล้วเต็มเลยจักเห็ดอะไรนู่น เต็มเลย โอ้ย จะได้เนาะไม่ใช่เห็ดกินได้ ไปต่อดีกว่าเนาะ ป่ารกมากเลยจ้ะ ร้อยไม่มีใครเข้ามาเนาะ อันตรายอยู่จ้ะ เนี่ย หนอตัวก็ ก็ยัง แห้ง ไม่มีร่องรอยการหักเลย ร้อยไม่มีใครเข้ามาหาอะไรอะจ้ะ มันก็เลยรก เพราะว่ามันไม่มีเนาะ แล้ง ไม่มีอะไรให้หาจ้ะ ป้าต้องไปบุกเบิกทาง อย่างรก อื้อหือ เข้าไปดูเห็ดที่ ปีที่แล้วเราป้าเคยเก็บเห็ดป่านี่เนาะ โนโจนี่หมดหวังเลย ไม่เห็นเลย นี่ก็เดือนกันยาแล้วเนาะ ไม่มีอะไรให้หาเลยจ้ะ มันแล้งจริงๆ ถึงแล้ว ป่าที่เคยมีเห็ด หืม ยังรกจ้ะ ดูดูจะมีเห็ดอะไรงอกปะ แต่เห็ดกินไม่ได้ สำรวจสำรวจ รอไม่มีใครเข้ามา หลก อย่างหลกนะ แก่จริงๆเนาะ หาอะไรไม่ได้กินด้วยทีนี้ แรงนักโทษ นอนไทยปีนี้ โอ้ยเงียบจ่อยจ้ะ เดี๋ยวลอง เดินสำรวจกันเด้อว่าจะมีอะไรเนาะ เอา น้อยหน่อย จะได้พอต้มไหมนะวันนี้ ป่าที่เคยเก็บเห็ด ก็ไม่มีเห็ดเลยจ้ะ ไม่มีเห็ดไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่ได้อะไร จ้ะ เงียบ แต่ว่าดินมันก็หอมอยู่ ถ้าว่าฝนตกสุกๆมันก็ไม่แน่เหมือนกัน มันก็อาจจะ เห็ดก็อาจจะงอกขึ้นมาได้ จ้ะวันนี้พามาสำรวจก่อนเนาะ แต่ก็โอ้ยเดือนกันยายนแล้ว ยังไม่ได้อะไรสักอย่าง จะมีหวังได้กินมาก จ้ะ ลองไปดูนอตัวต่อเนาะ อันนี้กระโหลกกินไปแล้วครึ่งนึง ไม่รู้ว่าจะเอาได้ไหมเดี๋ยว ชิงแล้วก็กระโหลกแล้ววันนี้โอ้ยเอาไม่ได้จ้ะ ปล่อยไปให้กระโหลกมันกินเนาะ เจอหนอนึงจ้ะโอ้ยเดินมาตั้งไกลไกลใหญ่คันเนาะ อืม อืม ใหญ่จ้ะ จ้ะ ไปกันต่อเนาะตอนนี้ป่ากำลังจะ หาทางกลับไปรถจ้ะ พยายามไม่ออกนอกเส้นทางนะจ๊ะเนาะเพราะว่า มันรกมากเลยจ้ะไม่ค่อยมีใครเข้ามา นานแล้วเนาะเป็นปีแหละ กลัวแบบถ้าว่า ขยับนิดนึงเราจะหลงทางนะจ๊ะเนาะ เราจะหาทางออกลำบากมันรกจ้ะเข้ามาแล้วเนาะถ้าเลยหลงนี่โอ้ย ทั้งวันนะจ๊ะเราจะหาทางออกเจอเนาะ เห็นหนอโจดสองหน่อจ้ะ มันงอกเป็น ห่างห่างห่างมาก กลัวจะเจอแต่ละหนอเดินเป็นครึ่งกิโล เดี๋ยวลองสำรวจแถวนี้ก่อนเนาะ จะมีไหม โดน โอ้ ใหญ่จ้ะ ตอนนี้เดินเหนื่อย <laughs> มานั่งพักจ้ะ เมื่อกี้เจอ คนในหมู่บ้านเดียวกันเนาะสามคนจ้ะเขาก็มาหาเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันจ้ะ เขาถาม มาก็ใครบอกมาคนเดียว <laughs> ก็ถามว่าไม่กลัวนี่วะ เคยชินแล้วจ้ะมาคนเดียวเขาบอกไม่กลัวหลงกลัวอะไรนี่บอกก็ถ้ามันหลงก็ต้อง ทำใจแล้วจ้ะ <laughs> จะกิทำยังไงเนาะ ทำหลงก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาทางออกเจอจ้ะ ไม่มีอะไรเลยจ้ะนอโจดนออะไร เฮ็ดเทิดเนาะ หายากยากจ้ะ แต่ว่ามันก็น่าจะเริ่มแล้วเริ่มงอกแล้วเนาะ เพราะว่ามันอั้น มันควรจะงอกตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วเนาะ นี่มันไม่มีเลย ไม่มีรอยงอกเลยอะ บ่อนที่เคยได้เยอะๆก็ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูเห็ดเนาะ เห็ดผึ่งขมตรงที่เคยเก็บเยอะๆจ้ะ จักมันจีงอกยัง เสี่ยงเอา ไปจ้ะออกจากป่า ไปหา อากาศหายใจจักแป๊บก่อน แรงจริงๆจ้ะ ขนาดกอไผ่กอนี่ที่เคยเก็บเห็ดผึ่งขมเนาะ ตายแล้วจ้ะ ยืนต้นตายแล้ว เห็ดผึ่งขมก็ไม่เห็นสักดอกหรอก แล้วป่า ป่ายูคา นี่ที่เคยเก็บ เห็ดผึ่งขมเนาะเขาตัดหมดแล้วจ้ะ โล่งเลย ไม่มาสักที มาครั้งที่แล้วก็ยังไม่ตัด มาครั้งนี้เขาตัดหมดเลยจ้ะ ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวป้าสำรวจดูกันเด้อ ว่าจะ ได้อะไรไหม ตรงนี้ที่เคยเก็บเห็ดผึ่งขมแล้วจ้ะเนาะ ไม่เห็นเลยจ้ะ เงียบจ่อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปต่อเนาะ หมุนเขามาว่าจะมาดูเห็ดจ้ะว่าเจอหน่อโจดสองหน่อเลย หักซะเลย นี่ สองหน่อ นี่นี่อีกหน่อเนาะ อู้ เห็นมันแห้งๆใช่ปะมันจะไม่งอกเนาะ อืม เฮ้ยนั่นนั่นนั่นอันนั้นใช่ไหม นี่ นี่อีก นี่ อืม สี่หน่อดอกจ้ะตรงนี้ ตรงนี้จะงอกนี่เดี๋ยวต้องเดินหาก็น่าจะเนาะ หน่อย นั่งมองตั้งนานว่าแต่ไม่ใช่หนอตัวจ้ะนี่ ยังอวบ โอ้ย กว่าจะเจอหนอหนึ่งจ้ะ เดินมาไกลมากๆจ้ะ อีกหนอนะพี่น้องเอ้ย จ้ะ เจอแต่เห็ดกินไม่ได้จ้ะ แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ ก็เห็ดก็น่าจะเริ่มงอกแล้วจ้ะ ต้องหากันต่อไป <laughs> ไปจะหาต่อเพื่อจะเจอเห็ดกินได้ดึงเนาะ เห็ดโจด เห็ดโจดอ่ะ โอ้โหเหนียวเหนียว แก่แล้วมั้งเนี่ย กินได้ไหม เก็บไปก่อนเนาะ นี่ ดอกใหญ่ๆนี่ เห็ดโจดอ่ะเขาเรียกเห็ดโจดเห็ดไผ่อ่ะ เก็บไปก่อน เจอพี่คนบ้านเดียวกัน ได้โนโจดยังเยอะจ้ะแกมาแต่เช้า เดี๋ยวจะออกไปคุยกับแกเดี๋ยวเอาเห็ดก่อน นี่ อีกสองดอก มันกินได้อยู่แต่ว่ามันเหนียวจ้ะเห็ดนี่นะ โอ้ยแตกหมด ขยุมมาสักกินวะ นี่อีกดอก น่าจะเป็นเห็ดปวกเห็ดโคนเนาะ เห็ดไผ่ <laughs>
เออมองไปไหนเห็น
เหนียว
หนอโจดไม่ได้
เหนียวนึบเลยแหละ
หนอนึก
เอาไปแกงเอากินมัน นี่
มัดเลยนี่
นี่จะให้ดูพี่แดงก็ได้ โห เต็มถุงอะ แล้วก็ในถังอีกถังนึงนี่ ว้า จะหายังไง หาทางไหนนี่น่ะ
ไปแค่กันเนินกันก่อน
นี่
แล้วเอง
โอ้ย
แล้วมันมีนางมันไม่ใช่
เข้าป่าไม่ไหวหัวหลงดามันเชิงหลก
คนมันมีเนาะแต่คนมีเจ้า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 เนี่ยคนนี้ได้ฉันจะไปเลยนายนิ่งเลยนายหัวอีนางมันอย่างนี้อย่างนี้ต้องฉันเข้ามาทางนั้น
จ้ะ จ้ะตอนนี้ป้าก็ออกจากป่ามาแล้วเนาะ มาเจอพี่คนเมื่อกี้นี่อะไรยังเยอะจ้ะ มาดูของที่ป่าได้หรือป่าไทยดูด้วย นี่ ที่ป่าใดป่าใดนิดนึงจ้ะ ได้สักนี่ประมาณกำนึงเนาะ นี่เรียกประมาณกำนึง โอ้ยหามันเสี่ยงกับการหลงป่าจ้ะมันไม่ยังไม่ค่อยมีใครเข้าไปลึกๆเนาะคราวนี้มันก็รกจ้ะป้าก็เลยไม่อยากเข้าไปถ้ามันหลงป่าแล้วมันจะยากเนาะอันนี้ได้เฮ็ดเฮ็ดโจดเฮ็ดไผ่จ้ะ มันจะออกมันแก่แล้วมันจะเหนียวเหนียวเนาะ แต่ว่ากินมันก็จะหอมจ้ะ เอาไปแกงเอากินมันเนาะ จ้ะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยจ้ะด้วยที่ติดตามดูจนจนจบเนาะยังไงก็ถือว่าวันนี้ พามาสำรวจป่าเนาะเดี๋ยววันหลังยังไงป้าก็จะพามาอีก มาดูว่าจะได้หนอโจดเยอะเหมือนพี่คนตะกี้ไหมชื่อคือกันนะชื่อแดงคือกันจ้ะ <laughs> ชื่อแดงคือกัน <laughs> จ้ะ ยังไงก็อย่าลืม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าได้ด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของป้าเนาะจ้ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้ะ ไปกลับบ้านกันจ้า เขามาเยี่ยมเลยลาเลยลา <laughs> ปีที่แล้วได้เฮ็ดไอ้นั่นตรงนี้เนาะเฮ็ดปวกแดงอะจ้ะเฮ็ดโคนแดงอะ ปีนี้ก็เลยเข้ามาดูว่ามันจะงอกไหมไม่เห็นอะไรเห็นนี่เลยมาเจอนี่ เห็ดปวกตาบเห็ดปวกใหญ่เนาะโอ้ดอกยังใหญ่จ้ะ นี่ โอ้โห จอดมอไซค์ไว้ไม่ดับเครื่องมันอยู่ติดถนนจ้ะ อืมเดี๋ยวเดินดูกันเดิมจะมีหมูมันอีกไหม สำรวจแล้วไม่มีเลยได้ดอกเดียวเท่านี้แหละ อืมอย่างงามอาจจะได้จักห้าดอกเนาะจ้ะเนาะได้พอแกง ไปจากกลับบ้านได้จริงๆแหละที่นี่